ขับดีจริงๆ
แต่รถสี่สิบห้าสิบปีทำได้ขนาดนี้ก็ ผมว่าก็โอเคนะ
นี่ไปเลี้ยว
นี่อันนี้ standard เขานะ
เอาเหรอครับ
ฮะ standard
เฮ้ยโอ้โห ผมไม่เคยรู้
standard เลย standard จากโรงงาน
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาเจอรถคันที่จองมาแล้วนะครับ Mitsubishi Lampda นะครับ คันนี้พี่เขาฝากขายนะครับเพื่อนๆเผื่อใครสนใจนะครับแถมทะเบียนให้ด้วยนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ด สภาพดีเลยใหม่มาก Mitsubishi เออน่ารักดีอะพี่ มันเป็นรุ่น Lancer กล่องไม้ขีดเหรอพี่
กล่องไม่ขีดครับ
สวยจังเลย
อันนี้เดิมๆ อันนี้เดิมเดิมมากเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู
อืมครับ โอ้พี่แต่งสไตล์เดียวกันเลยนะ
สไตล์เดียวกันหมดทุกอัน
<laughs> ครับ
ของผม
เครื่องตรงเครื่องเสียงโอ้โหมีจอมี ครบเลย
สไตล์เดียวกันหมดทุกอัน
อ๋อแต่ก่อนมันฮิตมากเลยเหรอพี่รุ่นนี้
โอ้โห รุ่นนี้มันรุ่น top hit นะ รุ่นนี้มันรุ่น top hit ของวัยรุ่นสมัยนั้นแล้ว
อืมครับผม
เห็นหลงยังมาไปแสดงหนัง
โอ้ยเครื่องเสียงตึบเลย เดี๋ยวพี่เจ้าของคันแนะนำนะครับคันนี้ Mitsubishi กล่องไม้ขีด เครื่องยนต์อะไรครับพี่
เครื่องเดิมเขาครับ
เครื่องเดิม มันกี่ซีซีครับ
น่าจะพันหก
อ๋อพันหกร้อยซีซี เป็นออโต้ป่ะพี่
ใช่ครับเป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา ล้อก็แต่ง ล้อนี่แท้ไหมครับพี่
ล้อ ล้อก็ ล้อล้ออะไรนะผมจำยี่ห้อไม่ได้ล้ออะไรนะพี่ดี ไม่แน่ใจพี่ ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้
ภายในเดิมๆเลยนะครับ มีพี่ก็ใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปหน่อยตัวเกจวัดรอบ มันมันชื่อมีชื่อรุ่นไหมพี่หรือว่าเขาเรียกกล่องไม้ขีดเป็นฉายาเขาเหรอพี่
ก็เป็นรุ่นสมัยนั้นก็เรียกกล่องไม้ขีดเนี่ย
อ๋อครับ
เฉินหลงยังเอามาแสดงหนังอยู่
อ๋อเฉินหลงก็ใช้รุ่นนี้
เอามาแสดงเรื่องอะไรสักอย่าง
เออ
แต่งเป็นแรลลี่เมื่อก่อนเขาก็นิยมแต่งเป็นแรลลี่กัน
อ๋อครับ
มีโรเตี้ยกับกับแรลลี่เนี่ยสองอย่าง
ครับพี่ โอเคครับเพื่อนๆลองดูนะครับผมเอาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ Mitsubishi Lancer สภาพดีเลย คันนี้มันอยู่ในยุคประมาณเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะพี่
อันนี้มันจะ
เก่ากว่าไหมพี่
จะจะหลังหลังนี่หน่อยรู้สึก
อ๋อจะหลังนี้หน่อยนึงอ๋อครับ
รู้สึกมันจะหลังนี่หน่อย
โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน Mitsubishi Lancer นะครับ รุ่นกล่องไม้ขีด <laughs> พี่บอกนิยมกันสมัยนั้นผมก็ไม่เคยขับเหมือนกันครั้งแรกเลยพี่
เคยขับดู
ขออนุญาตหน่อยนะพี่อ๋อมันอ๋อเกียร์ธรรมดา
ครับเชิญ เกียร์สมัยก่อนนี่ขับ
ใช่
ขับรุ่นนี้ก็สาวกรี๊ดแล้ว
เหรอ
อ่า
<laughs> อารมณ์แบบเหมือนขับซีวิกบ้านทุกวันนี้พี่คล้ายๆกันปะ
โอ้ รับรองว่าสาวกรี๊ดแน่นอน
<laughs> เออ
โอ้บางคนไปแต่งแรลลี่สวยมากเลย
อ๋อครับพี่
เพราะว่ารุ่นนี้ช่วงล่างจะ ผมไม่รู้นะผมขับรถเรโทรมากี่รุ่นผมว่ารุ่นนี้ช่วงล่างดีสุด
เออเออแต่มันนิ่มจริงๆพี่ช่วงล่างแบบไม่รู้สึกเลยอะ
เออช่วงล่างดีมากอ่ะ
ครับผม เราวนทางเดิมแล้วพี่เนาะ
ครับครับวนทางเดิมมาได้ครับ
มีกี่เกียร์ครับพี่
มีห้าเกียร์ครับ
ห้าเกียร์
ครับ จริงๆมีแก๊สด้วยแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้แก๊สผมไม่ผมผมผมแทบไม่เคยใช้แก๊สเลยเขา
อ๋อตัวนี้ติดแก๊สได้ด้วย แล้วแก๊สอยู่ไหนพี่
เขาติดมาแต่ว่าผมแทบไม่เคยใช้ไม่ไม่ไม่ได้ถอดครับก็ยังใช้ได้แต่ว่าผมไม่เคยผมไม่เคยใช้นานมากแล้ว
อ๋อพี่ถอดออกเหรอครับ ถังถังมันอยู่ไหนพี่ไม่เห็นเลย
ถังอยู่ข้างหลัง
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นเป็นเปิดมาเป็นเครื่องเสียง
นั่นแหละเออมันมันข้างหลัง
อ๋อตรงตรงที่วางอะไหล่ล้ออะไหล่เหรอ
มัน ไม่ไม่ใช่มันมันจะมันจะมีเครื่องเสียงปิดอยู่
อ๋อคือซ่อนอยู่ตรงนั้น
จับซ่อนอยู่
เออแต่แอร์เย็นดีนะพี่
คร ช่วงล่างเนี่ยผมว่าขับเรโทรมาตายคันนี้หมดอะ
ครับ
กระจกมองเห็นว่าไม่รู้ ขับได้
กระจกมือหมุน
อ่ากระจกมือหมุนยังยังรักษา
เอกลักษณ์
เดิมๆอยู่
เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของรถเก่านะครับต้องเป็นอย่างนี้
เออจริงๆมันติดกระจกไฟฟ้ามันก็ไม่กี่บาทหรอก
จริงพี่
แต่ว่าเรา
แต่ผมชอบอย่างนี้นะพอผมมาเล่นเออผมมาเล่นรถเก่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
รักษา เออ เออ
พอไปเล่นแบบกระจกไฟฟ้าแล้วมันไม่เข้ากับรถเลยไม่รู้พี่
ใช่
โอ้ยแอร์เย็น อันนี้มันช่วงสั้นกว่าด้วยป่ะครับมันก็เลย
ใช่ใช่เป็นรถสี่ประตู
เหมือน อ่าเออเหมือนขับ
ขับได้
ง่ายกว่า
ทัศนวิสัยดี
ใช่ใช่โอ้โหกระจกกว้างเลย
เดี๋ยวเราไปกลับรถใต้สะพานก็ได้จะได้ขับทางยาวเลย
ใช่ครับ เออมันน่ารักดีนะพี่นะ <laughs> คันเล็กๆน่ารักดีอ่ะ
เออเออ feeling มันจะคนละ feeling กันนะ
ครับ ขับดีจริง
แต่รถสี่สิบห้าสิบปีทำได้ขนาดนี้ก็ ผมว่าก็โอเคเลย
ๆครับ ก็ไม่ถึงกับแรงนะพี่นะแต่ว่ามันไหลนะ
นะ
มันไหลไปเรื่อยๆแบบเออพอ change เกียร์ปุ๊บก็เหยียบก็ขึ้น
ขับได้เรื่อยๆเออ
ไหลๆไป
นี่ผมเครื่องเขาเนี่ยผมจะไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
มาปกติก็เป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้คือเดิมๆเครื่องติดรถเลย
เดิมเดิมเดิม
อ๋อครับ แล้วถ้าคนชอบเดิมๆนะพี่นะก็น่าเก็บ
ๆนะ
เพราะว่าคันนี้มันแบบได้รถเดิมๆเครื่องเดิมๆนี่ ไปเลี้ยว
นี่อันนี้ standard เขานะ
เอ้าเหรอครับ
ฮะ standard
เฮ้ยโอ้โห ผมไม่เคยรู้
standard เลย standard จากโรงงานเลย
อ๋อได้ยินเสียงอย่างเงี้ยโอ้ยน่ารักมากเลยติ๊กตอกติ๊กตอก
อย่างนี้เลยเออ สมัยนี้มีที่ไหนอะ
เออ เออปกติมันจะแบบติ๊ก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 เลยนะ
ให้ ให้ไปเสียเงินทำยัง
เออ
ทำไม่ได้
เออน่ารักดี เออว่ะเออเอกลักษณ์เอกลักษณ์คันนี้
เออ เดี๋ยวเราชิดขวาไปยูเทิร์น
นี่ไง ผมญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ เออ
standard จากโรงงานเลย
อ๋อครับพี่ ไอ้พวกไอ้พวกนี้ก็ของเดิมหมดเลยไหมครับของคอนโซลคอนโซล
ของเดิมหมดของเดิมหมด ไอ้ที่ไอ้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเฉยๆ
อันนี้อันนี้แต่งเฉย
อ่าอย่างอย่างเดิมๆนี่คือเดิมมาหมดเลยครับ
ๆครับพี่ลองพี่ลอง test เครื่องเสียงให้ผมฟังหน่อย
ได้ครับ
เครื่องเสียงก็มีนะครับเพื่อนๆคันนี้
เครื่องเสียงก็เป็นแสนนะครับ
โอ้โหเครื่องเสียงพี่บอกเป็นแสน นี่ได้รถไปได้เครื่องเสียงอีกคุ้มเลย ทะเบียนอีกโอ
เออ้
ยไม่รู้จะคุ้มไปไหน กลับรถตรงนี้หรือตรงไหน
ครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยครับ
โอ้ช่วงขับรถก็โคตรสั้นเลยดีมากเลยพี่ ขับรถง่ายมากเพื่อนๆช่วงสั้นเลย วงเลี้ยวแคบมาก เออขับง่ายดี
เครื่องเสียงนี่ก็รับทีวีดิจิตอลได้เหมือนกันนั้นเลยครับ
อ๋อครับไอโอเนียเหมือนกัน
แล้วเนี่ยเหมือนกัน รับทีวีได้บลูทูธได้
นี่ก็เป็นพวกซับวูเฟอร์มันเหรอพี่
ใช่ครับก็ปรับปรับ
ปรับแต่งได้
เป็น pre pre ปรับเสียงอะ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่ใครชอบแหลมชอบทุ้ม
อืม
ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรบอกกับใจ
โอ้ถือว่าไม่ร้อนเลยนะพี่
ก็ ใสๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้ติดฟิล์ม
เออไม่ร้อนนะ จริงเหรอครับ
นะไม่ได้ติดฟิล์ม
เออไม่ถือว่าไม่ร้อนนะพี่รถผมติดฟิล์มยังร้อนกว่าพี่คันดำอ่ะนี่ไม่ค่อยร้อนเลยโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปลองไอ้ Mitsubishi Lancer คันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเอาเบอร์ทิ้งไว้ให้ในลิงก์ช่องนะครับผม อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ครับยังไงติดต่อมานะครับเพื่อนๆ